สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ พี่เกษราได้เดินทางจาก ยู เอส เอ มาตั้งแต่วันจันทร์ตอนเช้าและมาถึงที่สุวรรณภูมิก็วันพุธตอนเช้าค่ะ คนที่มา Welcome to Thailand คนแรกก็คือเพื่อนพี่ยูค่ะ คุณโชคดอนเมืองจ้า ตอนนี้อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วค่ะเพื่อนๆ มาถึง ตรงตามกำหนดเวลาแล้วก็เช็ค to immigration เร็วมากนะคะ ตอนนี้กำลังรอคนมารับอยู่ ตอนนี้กำลังยืนรอคุณโชคมารับอยู่นะคะ เพราะปกติเราไปรถที่นี่ ก็ต้องขอขอบคุณพี่ยูนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันแรกที่จะได้เจอ
สงสัยคุณโชคกันนะคงใช่อ่ะเนี่ย
คุณโชค ค่ะ เอาละคุณโชคมารับตรงนี้ค่ะ ไปแล้วของขึ้นรถหมดแล้วไปกันแล้วค่ะ ตอนนี้มาถึงเมืองไทยแล้วก็นี่ค่ะยูทูบเบอร์คนแรกของเราที่เกษ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่เกษราเกษราเจอเลยนะเจอ
สวัสดีครับ
เจอก่อนก่อนญาติพี่น้องด้วยซ้ำเนี่ย
ครับสวัสดีครับผม
นี่คือ Welcome to Thailand คือคุณโชค
เป็น driver service
อ่าใช้บริการใช้บริการโฆษณาคุณโชค
เอ่อ family ครับ ครับครับ ขอบคุณ เอฟ ซี คุณเกษราและ เอฟ ซี โชติดอนเมืองครับ
จะนี่แหละค่ะเกษราเป็นคนพูดจริงทำจริงเพื่อนติดต่อว่าอยากจะมาเป็นอะไรนะมาอุดหนุนอ่า เป็นคนพูดจริงทำจริงค่ะ ก็เลยได้อย่างว่าอะไรเนี่ยติดต่อกันสะดวกสบายแล้วก็มารับกันเลยไปหัวหินค่ะ ขอบคุณคุณโชคละที่
ครับครับเช่นเดียวกันครับ
มารับแต่เช้า
ยินดีต้อนรับเข้ามาประเทศไทยครับ
อ่า อ่าแค่นี้ก่อนเนาะเหมือนบ้านเราเนี่ยมีพี่น้องเยอะอยู่สมัยไปซื้อไว้โอ้โหหอมมากเลยใครๆก็ไปเที่ยวกันโอ้โหเราไม่ได้อยู่บ้านเลยนะคุณโชคเชื่อไหม
ครับ จะ
ซื้อ
ควรวิ่งสามเลนเลย จริงๆแบ่งให้เราสักเลนเนี่ยเอาหมดสามเลน
นี่นี่เขาเรียกว่าสะพานอะไรคะเนี่ยพระรามเก้า
เอ่อสะพานพระรามเก้าใช้เสาสามสี่ต้นเนี่ย
อืม
แล้วก็ใช้สลิงแฝด
การหาเพื่อนหาไม่ยาก หาไม่ยากเพราะอะไรแต่สำหรับการหาไอ้
หลังคา
หาหาราคาหาไม่ยากแต่สำหรับการหาเงินหายากอยู่
จะ
ค่อยก็กลัว
เนี่ยเคนเคนตกเนี่ยเคนพวกนี้ที่มันอ้ยู่
โอ นะ
เนี่ยก็วาง
มัน ใช่
สมัยผม
ให้ไปยังไง
ขนาดตรงเส้นโน้นเนี่ยทำทางด่วนมารถวิ่งยาวๆมา คนแวะซื้อขนมยังไม่ค่อยมี
อ่าคุณโชค
คุณเกษรา
ยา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 ทำไมมัน
ยินดีที่
ขอบคุณคุณโชคเด้อคุณ
คู่ คู่ YouTube คู่
คุณ
YouTube
คุณโชคมาส่งถึงบ้านขอบคุณนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับเช่นเดียวกัน เช่นเดียวกันโอเคโอเคโชคดีโชคดีโชคดี
อ่าขอบคุณมากนะคะคุณโชคขอบคุณมากค่ะ เดินทางกลับบ้านปลอดภัยเด้อ
ครับ ครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ขอบคุณครับ
ค่ะ
โอเค